สวัสดีครับสวัสดีครับยามเช้าวันนี้นะครับนะเรามีวัตถุมงคลนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นทีเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมเอาภาพขึ้นไว้นะครับแล้วก็จะบรรยายไปด้วยนะครับนะแล้วก็วันนี้ก็จะมีมาแบ่งปันนะครับยามเช้านี้ครับว่ามาพระมาถึงสายๆนี้นะครับนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับนะฮะนี่ครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ครับเป็นนี่ นะครับสัตตมงคลนะครับเหนือดวงแล้วก็เจ้าสัวเหนือดวงครับเนี่ยออกวันที่15นี้ครับจะถึงนะพี่นะครับส่วนวันนี้ครับนะฮะเรามีนะครับนะแจกผู้ร่วมงานครับมาแบ่งปันพี่น้องครับนี่ แจกผู้ร่วมงานมาแบ่งปันพี่น้องกันนะเป็นสมเด็จนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับมีภาพเยอะเลยนี่ ครับ นี่ครับแจกผู้ร่วมงานนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะทีเด็ดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับใกล้ออกแล้วนะครับนะวันที่15นี้จะพบกันแน่นอนนะครับส่วนวันนี้ครับมาแจกตอนนี้พี่ดูฮะ พี่ดูบรรยากาศที่หน้าวัดนะครับหน้าวัดนี่ครับผู้มาร่วมนะฮะรับวัตถุมงคลนะครับนี่สมเด็จเนี่ย นี่ครับ นี่พิธีพุทธาภิเษกครับที่ธรรมอุทยานพี่นี่ <coughs> นะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่เด็ดเลยครับนะอยากให้ติดตามครับนะ พุทธาภิเษกวันที่15นะวันที่15ออกวันที่15นี้นะฮะออกมาครับนะมียอดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันนะพี่นะฮะเรามาลุยกันสำหรับวันนี้ครับ นะฮะแจกผู้ร่วมงานนะครับนะเมื่อวันที่6ที่ผ่านมาก็ เดี๋ยวเรานะครับมา มีมาให้นะครับก็ไปเช่าซื้อหน้าวัดมานะครับ ก็ครับก็หามาได้พอประมาณครับนะหามาได้ครับนะรับซื้อชาวบ้านมาให้นะครับอยากให้พี่น้องที่อยู่ไกลๆนะครับได้มีส่วนร่วมได้บูชานะครับเพียงแค่200 บาท นะครับเพียงแค่องค์ละ200 บาทนะครับค่าจะส่ง50นะฮะย้ำว่าใครไวใครได้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับย้ำเพียงแค่200นะครับ200ค่าจะส่ง50 บาทพี่เอากี่รุ่นก็ได้ นะครับพี่เอากี่รุ่นก็ได้นะครับผมคิดเพียงแค่200นะครับส่วน50 บาทนะครับเป็นขอเป็นค่าจะส่งพี่นะครับเพราะ ไม่อยากเปิดแพงพี่นะครับก็มาแบ่งปันพี่น้องครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ ฮะสมเด็จนี่ฮะ หลวงปู่ก็ได้แม่จาเจิมนี่ครับรุ่นนี้รุ่นเนี่ย นี่ครับ นะฮะ นะครับก็เป็นที่นิยมนะพี่นะครับก็ นะครับใครก็ทักมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ได้เลยพี่นะฮะมีจำนวนจำกัดนะครับนะฮะมาจะมาเป็นซองพี่นะครับจะมาเป็นซอง แล้วพี่สามารถไปลุ้นกันได้เลยนะครับไปลุ้นกันได้ที่ หน้างานครับไปลุ้นได้หน้างานนะครับนะตอนนี้น่าคาดว่าน่าจะมาถึง วันนี้ผมประมาณ 4-5 โมงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเอาที่ขนส่งนะครับส่งมาจากนครพนมเลยนะครับนะ นี่ครับแจกหน้าวัดเลยพี่อย่างนี้เลยนี่ฮะ แจกหน้าวัดเลยครับ แล้วก็บอกเลยครับนะว่า ดินนี้ครับมาจากท่าสะแบงนะผมพยายามให้เปิดให้ดูพี่หลายๆภาพนี่ฮะ ดินมาจากท่าสะแบงนะครับนะฮะจากพระอาจารย์ต้อมนะครับ ที่เอามาทำปิดตาและสมเด็จรุ่นนี้ครับ นี่ฮะท่าสะแบงที่เขาพูดเรียกกันว่าพี่นะดินท่าสะแบงแพงกว่าทองคำครับพี่นี่แหละครับ นี่แหละพี่นี่ครับคือ นี่ครับนี่พี่
พระผงพิมพ์แปดเหลี่ยมสัตตมงคลเหนือดวง
นี่ครับดูพี่ นะฮะมาเป็นซองดำๆนี่พี่นะเจ้าสัวเหนือดวงนี่พี่วิธีเดียวกันเลย นี่ครับ คนเยอะมากพี่นะฮะจะมาเป็นซองดำๆนะพี่ไปลุ้นเนื้อเอาเองนะครับ
คนจะวน5 รอบ 10 รอบ 100 รอบก็ได้นะครับนะ
นี่ฮะ
ต้องลงทะเบียนนะครับ
นี่ครับ นี่ครับต้องลงทะเบียนเท่านั้นถึงจะรับหน้าวัดได้พี่นะวันนี้เอามาให้พี่น้องได้บูชากันแล้วนะครับใครไวใครได้ครับวันนี้ก็ มีจำนวนจำกัดนะพี่นะฮะจำนวนจำกัดนะครับ นี่ครับ คนที่ไปต่อคิวแถววัดมาก็ไปต่อมาครับ นี่ครับนี่ จะเป็นซองประมาณนี้พี่นะฮะจะไม่เห็นเนื้อด้านในครับจะไม่เห็นเนื้อด้านใน นี่ครับดูพี่ดูคนนะฮะคนเป็นรองกันหน้าวัดนะฮะนี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมาเปิดจองประมาณนี้พี่ชายครับ EP เช้านี้ก็นะครับถ้าสนใจก็รีบทักมาได้เลยพี่จำนวนจำกัดนะครับ บอกแล้วของหลวงปู่ศิลาแรงเสมอพี่นี่ครับ นี่ครับดินท่าสะแบงพี่อย่างที่ผมบอกนะครับ แพงกว่าทองคำนี่นะฮะบอกเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะพี่นะฮะที่ติดตามนะครับวันนี้รีบทักกันมาได้เลยนะครับก่อนที่จะหมดนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณที่ติดตามด้วยพี่นะครับขอบคุณมากครับ